เราทำงาน เกี่ยวกับเรื่องประเด็นความรุนแรง ลดเหล้าลดความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กในชุมชนเนี่ย มาระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นว่า ปัญหาของคนในชุมชนเนี่ยมันเริ่มมีการพัฒนาการและมีการปรับเปลี่ยน แล้วเราต้องการยกระดับ เรื่องสุขภาพเนี่ยมันเชื่อมโยงกับหลายมิติ มันไม่ได้หมายความว่าพอแก้ปัญหาเหล้าความรุนแรงแล้ว มันจะจบไป มันมีเรื่องมิติทางเศรษฐกิจ มิติเกี่ยวเรื่องสุขภาพมิติอื่นๆด้วย โดยเฉพาะ ในชุมชนที่เป็นชนบท หรือว่าในเมืองเนี่ยมันมีมิติหลายมิตินะ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดอย่างชนบทเนี่ยเห็นชัดว่าถ้าเกิดเขามีอาชีพอะไรที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นความแรงมันก็ไม่กลับไปนะ ก่อนหน้านี้เราเองเราก็ได้ทำงานกับ ไบโอไทยแบบหลวมๆนะยังไม่ได้ทำงานกันลงลึกฉะนั้นเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาเราก็เลยจึงได้มีการคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็ คุยกันว่าจริงๆชาวบ้านเนี่ยอยากมีการพัฒนาเนี่ยก็เลยจึงกำหนดเป็นแผนขององค์กรขึ้นมา โดยเฉพาะแผนที่ทำงานกับสสว่าเราต้องการยกระดับให้ชุมชนเห็นเรื่องประเด็นสุขภาวะเนี่ยให้มีความชัดเจนมากขึ้นมากกว่าที่จะมองแค่ เชิงประเด็นอย่างเดียว เพราะว่าในปัญหาในชุมชนมันต้องมองประเด็นรวมภาพรวม ปีแรกเนี่ยวิทูลเนี่ยเข้ามาเป็นวิทยากร เขาเรียกในให้ความรู้เกี่ยวเรื่องประเด็นความมั่นคงอาหารกับเรื่องการผูกขาดต่างๆ เกี่ยวเรื่องอาหาร มีการเจาะเลือดมีอะไรให้เห็นชัดว่าผลกระทบสารเคมีมันคืออะไรเนี่ยจนชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ข้อสรุปว่าอยากทำต่อ พอก็สนใจทำเนี่ย วิทูลก็ให้คำปรึกษาในหลายเรื่อง เช่นเฮ้ยคุณอย่างอำนาจเจริญเขาต้องการ วิทูลบอกเนี่ยต้องทำเกษตรผสมผสานวิทูลก็ส่ง ความรู้ให้อบรมหรือแม้กระทั่งการตรวจน้ำในพื้นที่ มันก็มีทีมวิชาการที่อยู่ใกล้ๆนั้นมาช่วยอะไรเงี้ยหรือว่าอย่าง มีงานต่างๆวิทูลก็จะให้โควต้าเราไปอบรม ให้แกนนำเราไปอบรมโน้นอบรมนี้ เรื่องความรู้ต่างๆหรือบางทีวิทูลก็มาให้ความรู้ลงไปพื้นที่ของชาวบ้านเลยโดยตรงมันทำกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำกันอยู่ตอนนี้ชาวบ้านเราไม่อยู่แค่ 3-4 กลุ่มไงตอนนี้มันขยายไป 6 7 8 กลุ่ม เยอะมากตอนนี้มันก็ขยายไปเยอะจนกลายเป็นเครือข่ายเกี่ยวเรื่องความมั่นคงทางอาหารของเรากับวิทูลที่สำคัญคือว่างานของวิทูลเองมันก็มีมิติของผู้หญิงอยู่ด้วยในเรื่องความมั่นคงทางอาหาร นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งงานต่างๆประเด็นเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันก็นำไปสู่การแลกเปลี่ยนกับกลุ่มความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับสวัสดีครับผมพรณรงค์ ปั้นทองนะครับเครือข่ายกลุ่มผู้ชายเลิกเหล้าที่ผลิตข้าวอินทรีย์บ้านคำกลางตำบลดงน้ำแท่ง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
การบูรณาการเนี่ยมันต้องมีแผนงานที่ชัดเจนใน 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราการบูรณาการมันอยู่ในแผนงาน ค่อนข้างชัดเจนหมายว่าอยู่ในแผนงานที่ออกมาซึ่งทางสส.สำนักหนึ่งเองก็สนับสนุนนะกรรมการกำกับแผนเองหรือว่าคนที่เป็นผู้ในการก็สนับสนุนให้มันเกิดแผนงานนี้โดยมีให้เราเนี่ยลองทดสอบในการที่จะทำเพื่อให้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการบูรณาการของเราเนี่ยปัญหาในชุมชนเป็นตัวตั้งในการที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันมากกว่าที่จะถูกบังคับเป็นตัวชี้วัดหนึ่งของแหล่งทุนของอะไรเนี้ยมันจะแก้ไม่ได้ช่วง 5-6 ปีเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าทำงานมันคิดจนเข้าใจทำงานมันคิดเสร็จแล้วก็ทดลองทำว่าเนี่ยการบูเนี่ยมันนำมาสู่ทำให้ เกิดผลไหมหรือว่ามันทำให้เกิดไปเพิ่มภาระเขาหรือเปล่าหรือมันเป็นส่วนหนึ่ง ของวิถีของชุมชนไหมเราก็ต้อง มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยเห็นปัญหาอุปสรรคมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันจนให้มันฝ่าฟันไปได้ สำหรับผมเนี่ยบูรณาการคือเครื่องมือที่จะทำหนึ่งมันทำให้ชุมชนเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมมันทำให้องค์กรของชาวบ้านเข้มแข็งขึ้น มันทำให้ชุมชนมันมีพัฒนาการนำไปสู่เข้าใจมิติเรื่องสุขภาพเนี่ยหลากมิติมากขึ้นถ้าเกิดเราทำก็ต้องเอาแบบจริงจังแล้วก็ตัวที่จะเป็นคำตอบก็คือตัวชาวบ้านตัวคนในชุมชนเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบสำหรับสำคัญในการเรื่องบูรณาการถ้าเกิดเราไม่เอาตัวชาวบ้านเป็นหัวใจผมว่าการบูรณาการไม่ทางประสบความสำเร็จมันจะมีแต่ล้มเหลวเพราะมันเป็นความคิดของเราที่จะไปกำหนดเขาเราไม่ควรจะกำหนดเราต้องฟังเขา